การนะคะก็มาส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ของตัวเมืองนะคะ หลังจากที่มีฝนตกหนักหลายชั่วโมงค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้ต้นน้ำในคลองแม่ข่าเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนที่บริเวณบ้านท่อป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ฝนที่ตกลงมานานหลายชั่วโมงตลอดทั้งคืนก็ทำให้ปริมาณน้ำในคลองแม่ข่าที่ไหลผ่านหมู่บ้าน บ้านท่อป่าตันที่บริเวณปากซอย 13 นะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่ น้ำก็ได้เอ่อล้นและไหลเข้ามาทางท่อระบายน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นบริเวณกว้าง ระดับน้ำบางจุดสูงประมาณ 30 เซนติเมตร ชาวบ้านก็ขนของขึ้นที่สูงแทบไม่ทันเลยละค่ะ ซึ่งทางชาวบ้านก็บอกว่าเป็นปัญหาซ้ำซากที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
แสดงว่าเกิดมาหลายปีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นำท่อระบายน้ำขนาดใหญ่กว่า 2.50 เมตร มาเปลี่ยนบริเวณหน้าร้านค้า ซึ่งอยู่ต้นน้ำของคลองทำให้ปริมาณน้ำไหลระบายได้เร็วค่ะ แต่ช่วงปลายที่มีการถมคลอง ท่อน้ำมีขนาดเล็กทำให้น้ำระบายช้า เวลาช่วงที่ฝนตกหนักๆเนี่ยนะคะ น้ำจะมีปริมาณมาก จะทะลักออกด้านข้าง และดันกลับเข้าท่อระบายน้ำเข้าไปค่ะทำให้ไหลเอ่อล้นเข้าบ้านประชาชน สร้างความเดือดร้อนมานานค่ะ วอนให้หน่วยงานเทศบาลนครเชียงใหม่ หรือว่ากรมเจ้าท่า มาตรวจสอบแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านกันหน่อยนะคะ เพราะว่าชาวบ้านละแวกนี้เขาเดือดร้อนมาไม่ใช่แค่ปี 2 ปีเท่านั้น เดือดร้อนมานานนับ 10 ปีแล้วค่ะ